สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องยามสวยเนาะอ่าประมาณเก้าโมงแล้วเนาะ อย่าเสียหยาพี่หมอบแล้วพี่น้องสาวหนิงบ้านนาก็สิลงไปหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้ เสียทั้งขาวทั้งเขียวพี่น้องเอ้ยมาต้มสีเขียวนี่ก็สิเอามาเห็ดหน่อไม้ส้มเนาะหน่อไม้ดองส้มไว้แกแกงไก่แกงปลาไปนี่สิ ใส่ปุ่นใส่แจ่วก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้เนี่ย สาวหนิงเลยเนาะกับสาวหล่ากับน้องเจมไปหานำกันเนาะมื้อนี้ น้องเจมสิได้ไปอยู่บ่เนาะอยู่เนาะ ลืมลืมเอาเสื้อแขนยาวให้หลานเนาะหล่ะเนาะอ่าไปกันพี่น้อง สบายดีพี่น้องนะลูก
สบายดีพี่น้อง
กำลังเข่าป่านหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ไอเจมส์บ่ได้มาเราบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ยุงสิกินเรา
หน่อไม้ที่เขียว
เขียวดีนะเนี่ย เฮ้ยหน่อไม้พี่น้องตั้งกระโดอยู่ หน่อเขียวขะลุขะโหล นี่จะมีหน่อไม้ขาวแท้ กระตายใหญ่โคตรใหญ่เหลือ เอาชิเลาะไปทางใดดีพี่พี่พี่มาพี่พี่ใจ ซับเอาเม็ดมาชม
โอ้ย
ซับเอาเลยพี่น้องง่ายๆเขียว บีบมือกล้องกับตาอยู่นี่ เขียวคือกัน นี่ เอามาดิสาว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ถึงกู
กดเอาแล้วนะซับเอา ซับเอาโบแกไปไหนก็ได้ แกลายปะอยู่นั่นแหละ โอ้ยหมดกัด ซับเอาโทษซับทางเครื่องลูกยืนซับเอาลูก มันแก่ซับเอาใกล้ๆ โอ้แข็งซับเอาไปโลดซับเลย ปาด ซับยังมาดิ
โอ้ยดันบ่นะ
โอ้เห็นลิ้นไม่ซับจุบๆเอาแล้วก็แล้ว
มันบอกมันบอก
ขาดแล้วก็ซับแล้วซับอีก มัดลง คือว่างามแต่ว่าคือแข็งแท้จะเอาหักเอาลงค่ะได้อยู่จ้ะ อ้าเอาแต่ปานก็พอพี่น้อง คืนไปเขากระตาแม่นมากเขากระตาพอดีไปมันบ่มีดอกเบิดเท่านั้นแล้วซับเอาตัวนี้ก็สิซับไปไปถ้าบ่ซับกะเอาตัวขึ้นเหี่ยวนี่บ่
เอาเลยเอาเลย สองหน่อนะอุ้ยตาย
เห็นว่าสมพี่น้อง ก็เจอหัวข่อยขาดแข็ง
อันนี้กำลังออกมาเลย มาทางพี่มาทางพี่
ยังไม่สมไม่เป็นไร
อันนั้นบ่เอาบ่ พุ่นเนาะอยู่ทางไอพุ่น
คุณเอาตัวนั้นเอาโปกไว้จะขาว น้ำก็ได้เลย ว้า เสียไปเจียว เพื่อจับเขา แข็ง
โอ้ยยุงกะหลาย
โอ้โหออกไปก่อนเออ
ไงมาแล้วนอนหนึ่งพี่น้อง
ว้ายล่มเลย
ขี้ดิน
นี่เอานอนนี่พี่น้อง หน่อไม้บ่อึดดอกพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็ได้หน่อไม้เขียวลาย หน่อไม้ขาวบ่ได้ได้ได้ เสียมมันก็บ่อยากเข้าเลย เสียมมันมันตู้ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เออ หน่อไม้ต้มก็ต้มไปน้ำแน่เลยแหละ พันออกหนัก ไป ให้ทำงานกัน
อุ้ยกอคุณก็มี น่ะนอนก็ใหญ่อยู่ได้ทำไมล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พันพันพันนอนงาม
นี่ก็ได้ก็ดีอันนี้จะต่อเนาะเดี๋ยวมามาได้เนาะ
โอ้มาพักกัน
อึ๊บ เท่านั้น นี่ค่ะงาม แล้วก็กดเยอะเยอะ ไว้หนาด้วยงาม
อืมก็จะชอบหมดแล้ว
ที่มาแบบบท
อย่างเราเอาเลย
แบบรักเอาเลือกถูก
นอนจะไปเขียวแท้เขียวเขียว เออเออเออ เก็บเก็บ โอ้ เดินไปอย่างแบบบ่เบิ่งกล้องจะสิไล่ทางได้ไง
นี่พี่น้องจ้านะ เข้าไป นี่มันโสมบริต้มไปแล้วอันนี้สมไปแล้วสมบัติมันดำ ต้มน้ำสีที่นั่นเลย มาละ อ้าวมาแล้วนอนมา
ใช่เอาไว้เลยไว้มันเป็นไม้
คนที่เอาเนาะ
หอยใหญ่ขึ้นก็เอาแล้ว
อ่ะเอามันไปเลย
เอา
มันเอาไงพี่น้องเบิ่งให้ใหญ่ แห่
อืม ไว้
ใหญ่เลยได้ ไปเลยก่อนเนาะ
อ่ากินแล้ว
แล้วมันเนี่ยนี่เลย
อืม
ยังสุด
เขียวเขียว มีบ่
เมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้ เฮ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย มาหาหน่อไม้หยากก็ได้หน่อเดียวเคี้ยวลืมๆอยู่ ตายน้องสละเมื่อบัดนี้ หน่อไม้ก็บ่อึดดอกเคี้ยวเงี้ยวๆอยู่ เขียวงามอหลีอีหลอ เดี๋ยวเราจะมาเห็ดหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะ เห็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้า เดี๋ยวยันนิ้งสิล้างหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้อง เห็ดหน่อไม้ส้มกันเด้อบัดนี้ สิมาล้างหน่อไม้เนาะหน่อไม้ก็ยังไม่สุกนี่แหละ แน่บ่เห็นเนาะ ต้นก็ยังเห็นครึ่งเดียว เดี๋ยวล่างแล้วก็สิจักเนาะพี่น้อง แล้วจักแล้วสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะมันบ่เห็นเนาะมันนั่นนี่ เดี๋ยวมันเป็นแบบเดี๋ยว จักแล้วล่ะพี่น้อง ได้จนเครื่องถัง ใส่เกลืออย่าเพิ่งใส่เบิดเด้อลูกให้เครื่องหนึง สลาวให้มันอ่อน สลาวด้วยถั่วอยู่
มันสิหัก
มาเกลือมัน ใส่ลงไปเบิดนั่นแหละเนาะ
มันสิไปทั่ว
ใส่ถ้วยหนึ่งพอดีเนาะ ให้หน่อไม้มันอ่อนพี่น้องให้มันหยุบแล้วก็ เอาเข่ากระปุกไว้ใส่เข่าสารเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาสีสลาไว้ซื้อแมลงบุเด้อจังสิได้ใส่กระปุก ให้น้องสลาหากระปุกมาพอบ่เห็นใส่อีกลูกค่ะ
ไอ้เจม เท่นี่ลงเสานะ
เจ้าเทเอาโลดอืม
มันคืออะไรวะเนี่ย มันไม่ใบอันนี้
ใส่ขาม
ฟอสซิล
ฟอสซิลเหรอ
ฟอสซิลใบขาม มันใส่ในเกลือมานาน
สลาวสลาวแค่นี้ก็จบพี่น้อง บ่ได้คั่นเขาเจ้าว่ามันจึงแซ่บว่าซั่นเอาเลยว่ะ บ่ต้องคั่นน้ำขมออกว่ามันจึงแซ่บว่าหน่อไม้ส้มเพิ่นว่าจังซี่ได้ผู้เฒ่านะ แล้วบัดนี้มันหยุบแล้วเฮาก็ใส่ไหหรือว่ากระปุกไว้แล้วก็เอาข้าวสารสลาวสลาวใส่มันก็จะกลายเป็นหน่อไม้ส้มเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวหนิงบ้านนานี่เด้อจ้าบ๊ายบาย
มันจะเล่ายากๆมันอยู่ในกระถาง
หน่อไม้ส้ม